เกมนี้มีชื่อว่า Mango and Sticky Rice นะก็ไม่ใช่ rice นะ ไม่ใช่ข้าวนะ แต่เป็นลุกขึ้นลุกขึ้นยืนอ่ะ
ซองกินู
ใช่ arise ป่ะ
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Gameplay ง่ายเพราะว่ามันเป็นปลูกต้นไม้เรียก minion พอเรียก minion ปุ๊บก็รวม minion ให้เป็นหนึ่งเพื่อให้มันเก่งขึ้น แล้วก็อัปเกรดใช้แต้มอัพต้นไม้แค่นั้นแหละ คอนเซปต์เกมก็คือคืนสีสันและความสุขให้โลก
ตอน
เฮ้ยอ๋อมันให้เลือก
และเกมก็มีให้เลือก character มะม่วง sticky sticky นี่อะไรเหนียวๆนะโกโก้น้ำกะทิแล้วก็ถั่ว
เป็นแข็ง
ก็อารมณ์แบบส่วนผสมในข้าวเหนียวมะม่วงอะแทน
ก็ถั่ว
Yes, sir.
นี่เลือกถั่วเลยไปละ
เลือก support อะไรเอา
ไหนกล้องเอาอะไร
เอามันสุ่มเหรอ
สุ่มแล้ว
เอาซูมเลยไม่เลือกไม่ทัน เหนือว่ะเฮ้ย
อะไรอะภาคเหนือ
เหนือว่ะ
บ้านเกิดพี่เองน้อง
ไหน ไหนดูเหนือหน่อย
<laughs>
ไม่อู้แล้วทั้งนั้นนะเหนือ โอเคปลูกต้นไม้ครับผม
ไหนนี่คือเริ่มมาทำอะไรเนี่ย
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำการรวมแล้วก็ต่อสู้แล้วก็อัปเกรดต้นไม้ของเราด้วยนะถ้า
ผมว่ายึดแผนที่เหรอ
กด spacebar แบบทำการ merge อะไรเงี้ยเห็นปะมันจะมีลูกน้องมาแล้วก็รวม
อ๋ออัปเกรดไปเรื่อยๆ ขึ้น
spacebar
อ๋อต้องรอให้มันออกมาก่อน
ใช่ต้องออกรอให้มาออกเยอะๆก่อน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะที่นี่อาณาเขตผม
เฮ้ ย
เฮ้ยคุณ
นี่ตัดนาเลย
คาบเกี่ยวดินแดนเหรอ
นี่เป็นที่ผมนี่มันที่ถั่วเขียวไอ้น้องเฮ้ยมด เอาช่วยสู้มดนะ
เนี่ยเนี่ย
เอาวะ
รวมไงเนี่ย
spacebar ไง
อ๋อ
แต่พอเราสร้างของเนี่ยมันจะมีแบบติ๊กที่ต้นไม้ด้วยนะเอ๊ะมันไม่ขึ้นวะคืออะไรอ่ะมันที่จริงมันอัปเกรดต้นไม้ได้นะ เฮ้ยเป็น2ดาวแล้วว่ะมอนพี่2 ดาวแล้วดูดิ
เอ้ยนี่นี่นี่ก็มีสองดาวเหมือนกัน
เราต้องหา3ดาวตัวเก่งที่สุดเลยดิแล้วก็ต้องสู้กับไอ้พวกนี้ เฮ้ยอุ้ยมันตีเราได้ด้วยนะมดแดงนะมดไม่ดีโดนนี่โดนแรง
ใช่ใช่เมื่อกี้โดนตี
merge เลย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนโจมตี
เจ
โดนโจมตีอู้ นะเฮ้ยตัวแทนตีแรงยังวะ
โอ้ย
นี่หนูเนี่ย
นี่เป็นสาย damage
เอามาดิแล้วก็เอาเมาส์คลิกมันได้นะมีโจมตีด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยได้สามดาวแล้วได้สามดาวแล้วเฮ้ยสามดาวจะตาย
ใช่
เอาสับ merge เลย merge รวม
มาช่วยตีหน่อย
อ๋อเราตีได้เหรอเราตีได้ด้วย
อุ้ยอะไรอะ แล้วก็มีแจ้งในแผนที่ปะเฮ้ย
นี่อัปเกรดหนูจะตายแล้ว
ไทย select has
โอ้ยนี่จะตาย แล้ว
เฮ้ยนี่คืออีเวนต์เหรอ
spawn คืออะไรอะไทย select คืออะไรเชฟเหรอ
อะไรจงจำไว้ความหวานให้ความหวานนำทาง
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อยเหรอโอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยมา
มันต่อย
มันมาช่วยมันช่วยเราตีเปล่า
ช่วย เนี่ยให้ความหวานนำทาง
ทำไมไม่ได้ อ้าวโดนแล้วน้องพี่มีนักมวยนึกว่าเรามีแต่กิกี้ตัวเล็กๆมอนมีแค่นี้เหรอ คลิปมันไม่เห็น3ดาวแล้ว3ดาวของพี่อยู่ไหนคุณยึดของเพื่อนไม่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอ้า
เฮ้ย
นี่มีแต่ support อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรวมอีกทีนี่ไง บูแทงของแทนตีโคตรแรงเลยเดี๋ยวปล่อยออร่าหมัดไปด้วยเห็นปะ
ดาวเลยนะ สามดาวเลยนะ
นี่มัน fighter ตังมีเยอะนะก่อนนี้ที่เข้ามาเล่นมันอัปเกรดได้ไม่ใช่เหรอแบบว่าอัปเกรดให้แบบว่าต้นไม้เราแบบเราตีได้เหรอ จริงมันอะ หรือว่าอ๋อน่าจะของแทนตี
เฮ้ยเฮ้ยปลูกต้นไม้ในน้ำอ้อ ที่สามดาวห้าตัวอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดนั้นเลยพี่
ใช่
มัน combo ได้ด้วยเหรอ air combo อะไรเงี้ยมานี่ลูกพ่ออย่าตาย รวมกัน โอ้ยมันยึดบ้านไอแทนไปแล้ว เอ้ยโอ้ดูของไอ้กล้องดิแต่นี่ตัวนี้ก็โหดนะ
โอ้ยฉันจะตาย
โซนวี เอากล้องยึดโซนนี้เหรอตรงนี้เลย ชนะชัวร์ แต่มันก็บอกนะแบบว่าที่อะไรของใครอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเขียวสีขาวนี่ของใครอ่ะ
โอ้นี่
อ่ะเรียบร้อยบอสไม่เกิดละมั้งเนี่ยน้อง
ทำไมยึดโซน W ได้
easy จัดโอ้โหกล้องยังโหดอ่ะดูดิ3 ดาวนี่ภาคเหนือนี่มีอะไรวะ landmark อะไรเจ๋งๆมันอ่ะ
เหลืออะไรอะเหลือตรงนี้เหรอทำไมมันกดไอ้นี่ไม่ได้
ถ้ำเนี่ยถ้ำอะไร
ทำอะไรอุ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะแจ้งเตือนแจ้งเตือน
อ๋อรอบอสเกิดเหรอ
อะไร ตรงไหน
ประตูมิติอะไรอะ
โดน raid เหรอโดน raid
เฮ้ยอะไรอะคาซีน
เฮ้ยอะไร เมิร์ชรอเลยเฮ้ย อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงครับน้อง3 ดาว
อันนี้เชฟเอียนมาเนี่ย โอ้ยอ้าวตายเลย
เอา แต่ไม่เป็นไร เรามีนักสู้
รอบเกิด
ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่เรายึดไม่ได้จนกว่าเราจะฆ่าบอสได้เหรอ ตีมันลูกตีมันลูกตีมันลูก
เฮ้ยเราช่วยต่อยได้ด้วยเลย
ใช่ไหมใช่เหรอ
เออเนี่ย เห็นปะ แต่มิสหมดเลยอะ
ใช่เหรอ โอ้ต่อยอะไรมาเพื่อน
<laughs>
<laughs>
แค่เหรอ
ของกล้องเยอะยึดพื้นที่ตรงกลางเกือบหมดเลย <laughs> เหลือ2 ดาว หายไปหมดเลย โอ้โห โอ้โหว้าไปเลย โอ้ยเอส
เอาดิคติเอ้ยดีดีวิ่ง
ข้าคิดว่าความหวานคือจุดอ่อนแต่เจ้าพิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้ว
ข้า ตัว
อ้วนใช่ไหม
<laughs> เขาบอกอยู่เนี่ยความหวานที่พอดีฟื้นฟูทุกสิ่งเราต้องกินหวานแต่พอดีนะเว้ย
<laughs>
แล้วทำไม
อ๋อโอเค
พวกเราอ้วน
<laughs>
<laughs> นี่ไงอัปเกรดได้แล้วเนี่ย เห็นป่ะมันจะอยู่ขวาบนด้วยเพื่อนเอาตังอัปเกรดต้นไม้
ใช่ครับ อัปเกรดละ
เอาตังอัปเกรดต้นไม้ด้วยนะ
อ๋อแปลว่ารอบที่แล้วไม่เคยอัปเกรดเลย <laughs> เพราะ
ไม่
นี่อัปเกรด
ว่ามันตายง่ายจัง
รอบที่แล้วไม่ขึ้น
แล้วนี่อัปเกรดอยู่นะ
ใช่หรอแสดงว่าอันนี้บั๊กคนเดียวเดียวแต่ว่าเราต้องมีเงินเยอะๆก็คือต้องไปฆ่ามอนนั่นแหละ
ใช่
ไปเลยลูกจากการ สังหารโหด
เฮ้ยบอสมาแล้วเหรอ
elite monster เฉยๆแต่ว่าเราต้องช่วยกันฆ่าเพราะว่ามันโหด เอาดียิง นั่นไงอยู่นู่นเอ้ยช่วยหน่อยแมลงปอ
ไอ้มด
แมลงปอหรือมดวะ
เอาแมลงปอแมลงปอแมลงปอ เฮ้ยพี่กินข้าวโพด
ตีมันลูกตีมันลูก ไทยซีเล็กมาละไอ้น้องไปเรียกก่อน
เรียกความหวาน
เจ้ารู้หรือไม่มะม่วงข้าวเหนียวกะทิถั่วทองถ้าหากรวมร่างจะกลายเป็นของหวานที่ทรงพลังที่สุดเจ้าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพี่ จัดมาดิ
เฮ้ยช่วยไหวเยอะเกินเยอะเกินช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วลูกพี่มาแล้วโอ้มาอะไรกันเยอะแยะ นี่ไงเป็นไง เก็บไทยซีเล็กเลย
เฮ้ยจะตาย เฮ้ยช่วยด้วยโดนยึดบ้าน
นี่ไงพี่มาแล้วนะพี่ยิงบีมไหมนะพี่ยิงบีมแล้ว เลยจากการยิงปิ้ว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  อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นไง นี่ยังโหดนี่ อย่างกับนวลขาวเฮ้ยทำไมไอแทนมันจะกินบ้านหมดเลยวะ
<laughs>
ไอแทนมันยึดพื้นที่หมดเลย
ปิดล้อมร้านโล
มีพื้นที่เยอะสปาแต่ไม่อัปเกรดบ้านอย่างเงี้ยเลยไอ้พวกนี้
เฮ้ยอัพเกรดตัดหมดแล้ว
เรียกเลย เฮ้ยใครมี3ดาวยังวะเฮ้ยพี่มี5ตัว
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไหนบอสจะโผล่มายังเอายังเคลมอีกพื้นที่หนึ่งอ่ะนี่เคลมเลย
เคลมไม่ได้แล้ว
อืมไม่กินเค็มไม่ได้
เยอะเกิน
อันนั้นเคลมไม่ได้เพราะว่าบอสน่าจะออกมาตอนเว็บสุดท้าย ระวังนะ โอ้ย7ตัวเลย3ดาวมาเอาวะ
เฮ้ยเชฟกระทะเหล็ก
ดูยิงบีม ปิ้วปิ้วปิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
โอ้ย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 เฮ้ยใครหิวอ่ะ
ก็มีคนเดียวคิวได้
อันนี้อ๋อ
เอ้า <laughs> ใคร
<laughs>
แพ้เป็นไรอ่ะ
ลม โอ้ยโอ
โอ้ยกลางหัวเลย
้ โอ้ย วาร์ปด้วยเด้อ
เอส
นี่เรียบร้อยหวานกิน <laughs> กินของหวานเยอะต้องตัดขานะ The too easy bro แต่เล่นคนเดียวโคตรยากเลยนะ
ใช่ใช่เอ้ยผม MVP อะ
อ๋อมีวีบอก MVP เด้อเอ้ยนี่ไงเล่น3รอบอ่ะเคลมเลยได้อะไรอ่ะ ฮะได้ตัวละครใหม่เหรอ ฮะหรืออะไรหรือ skin แล้วก็ตอนนี้ Mango and Sticky Rice นะฮะมีกิจกรรมแจกคีย์บอร์ดอยู่นะครับผมตลอดทั้งเดือนกันยาเลยนะครับท่านผู้ชมทุกสัปดาห์ตลอดทั้งกันยานะครับกติกาคือง่ายครับแคปตัวละครที่เราเล่นนะครับโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้นะครับถ้าผมแนะนำเนี่ยเป็น Facebook ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ Mango and Sticky Rice นะครับของรางวัลรวมมากกว่า 11,000 บาทเลยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมจึงรู้เลยว่าทำไมถึงไม่มีข้าว <laughs> มันลุกขึ้นสู้ยังไงล่ะน้องเพ่งใส่อย่างเดียวเลยโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับบ๊ายบายจ้ะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ